สวัสดีค่ะ พบกับภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ประโยคคำถามนะคะ ที่พูดว่า何何ですかภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคำถามอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้คำนี้วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกนะคะこれは何ですかこれは何ですかอันนั้นน่ะคืออะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะตอบนะคะ เราก็จะพูดไปเลยว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ เช่น อันนี้คือสมุดนะคะ เราก็จะพูดว่าこれはノートですこれはノートですการตอบก็จะตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ประโยคคำถามที่สองถามว่า今は何時ですか今は何時ですか今แปลว่าตอนนี้เวลานี้วะเป็นคำช่วยนะคะ ไวยากรณ์ในภาษาญี่ปุ่นจะอยู่ข้างหลังประธาน ซึ่งในประโยคนี้ประธานก็คือคำว่าอิมะนะคะนันจิเดสกะนันจิเดสกะตัวนี้นะคะเป็นประโยคคำถามที่ถามว่ากี่โมง เพราะฉะนั้นทั้งประโยครวมกันนะคะ จึงออกเสียงว่าอิมะวะนันจิเดสกะอิมะวะนันจิเดสกะแปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเรียนไปแล้ว เราสามารถตอบเป็นเวลาได้เลยว่าอิมะวะจูจิเดสึอิมะวะจูจิเดสึตอนนี้ก็คือ สิบนาฬิกาค่ะ ต่อมานะคะ何歳ですか何歳ですか何歳นะคะ เป็นประโยคคำถามที่ถามว่าอายุเท่าไหร่นะคะ เวลาที่ตอบเราสามารถตอบได้เลยนะคะ โดยเอาตัวเลขที่เราเคยเรียนก่อนหน้านี้นะคะ มาต่อท้ายด้วยคำว่าใส่ แล้วก็จบประโยคด้วยคำว่าเดสึยกตัวอย่างเช่นนะคะนิจูคิวไซเดสนิจูคิวไซเดสนิจูคิวแปลว่า ยี่สิบเก้า นะคะไซแปลว่าปี เดสึก็คือเป็นการจบประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่าอายุ ยี่สิบเก้า ค่ะ ต่อมานะคะเคียววะนันโยบิเดสกะเคียววะนันโยบิเดสกะเคียวแปลว่าวันนี้นะคะนันโยบิเดสกะแปลว่าคือวันอะไร เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงถามว่าเคียววะนันโยบิเดสกะวันนี้คือวันอะไรนะคะ ถ้าจะตอบเราก็สามารถนำวันทั้งเจ็ดที่เราเคยเรียนก่อนหน้านี้มาตอบได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเคียววะเกซึโยบิเดสึ 今日は月曜日ですวันนี้คือวันจันทร์ค่ะ ต่อมานะคะ今月は何月ですか今月は何月ですか今月แปลว่าเดือนนี้นะคะ何月แปลว่าเดือนอะไรนะคะ ประโยคนี้ถามว่าเดือนนี้คือเดือนอะไร今月は何月ですかถ้าจะตอบนะคะ ก็สามารถนำเดือนทั้ง สิบสอง ที่เราเคยเรียนก่อนหน้านี้มาตอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น今月はろくがつです今月はろくがつですเดือนนี้คือเดือนมิถุนายนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนประโยคคำถามไปหลายประโยคเลย ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ อาจจะมีบางประโยคที่คลิปก่อนหน้านี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆลองนำคำเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้านล่างนี้ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย อย่าลืมชวนคนข้างๆ มาเรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันกับเรานะคะ ภาษาญี่ปุ่นอย่างที่ Ringo บอกไปในทุกๆคลิป ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆ เรียนรู้ท่องจำแล้วนำไปใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะ คลิปต่อไปอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ